สวัสดีครับผมนายก้องเกียรติ พิมโพจาก วัดคุมต่อเนื่องครับผมรหัสนักศึกษา 680015006 ครับวันนี้จะมาอธิบายถึงการทำตัวรถทามิยาไฟฟ้าครับผม ตัวทามิยาไฟฟ้าของเรานะครับ ก็จะมีตัวโครงไม้นะครับทำจากไม้บาลซ่านะครับ โดยการ laser cut แล้วก็มาประกอบนะครับผมมีตัวล้อเพลาล้อ แม่เหล็กนะครับผมเราจะใช้ 4 ตัวนะครับ ข้างละ 2 แล้วก็ตัว ส่วนตัว มอเตอร์นะครับ มอเตอร์เราจะใช้เป็นเพลาล้อนะครับ เอาสังกะสีแผ่นบางๆมาบัดกรีทำเป็นแกน อาร์เมเจอร์แล้วก็ พันขดลวดนะครับ ทั้งหมดแกนละ 160 รอบครับผม แล้วก็จะมีในส่วนของตัวแปรงถ่านนะครับผมที่นำทองแดงมาตัด แล้วก็ดันด้วยสปริงให้ติดกับตัว commutator นะครับผม จากนั้นก็จะต่อสายเข้ากับตัว รางถ่าน ต่อไปเรามาดูการทดสอบกันเลยครับ ครับผมก็จบการทดสอบครับขอบคุณครับ